สวัสดีค่ะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ Day สิบเจ็ดนะคะ คิดจะบินอย่าลืมดินที่เดินนะคะ อืมนะคะ ตอนนี้ครูอยู่นะคะ ที่ที่ครูเคยอยู่เลยนะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ อืม นะคะ Day สิบเจ็ด แล้วนะคะ อีกแค่สี่วันนะคะ เราจะจบนะคะ โปรแกรมจิต ทะลุความรวยนะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยกับครูสิตานะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะมีความสุขมากๆนะคะ กับการเรียนคอร์สนี้กับครูเห็นไหม ภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ อืม นะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่ครูสิตานะคะ เคยขายของมาก่อนนะคะ อยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ บางคนถามว่า ครูเคยขายของที่ไหนมาก่อนนะคะ เสียงชัดไหมอ่ะ เดี๋ยวครูจะพาเราไปดูนะคะ คิดจะบินอย่าลืมดินที่เดินนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ครูนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เป็นแม่ค้านะ ขายอยู่ที่ โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ที่นี่เลยนะคะ ไม่เคยลืมดินที่เดินเลย สวัสดีทุกคน คุณจรัญ คุณสมหญิง คุณ หันสลักใช่ไหม คุณวรนันท์นะคะ โค้ชมีน คุณสายลม มาดามกิฟซี่ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่คือโลตัสศรีนครินทร์นะคะ เอ่อ โลตัสศรีนครินทร์ปากน้ำนะคะ เมื่อก่อนครูนะคะ ขายเสื้อผ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นจะเป็น อ่า เป็นเต็นท์นะคะ เป็นแบบ outdoor นะคะ เข้าใจตลาดเปิดท้ายเมื่อก่อนไหมคะ เออ นะคะ ตรงนู้นนะคะ สักสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ครู เอ่อ เป็นแม่ค้าค่ะ หลังจากที่เรา เอ่อ แต่งงานนะคะ เราก็ตัดสินใจเป็นแม่ค้าทันทีนะคะ ครูอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ มานะคะ ขายของแบบนี้มาตลอดระยะเวลา สิบ ปีค่ะ โลตัสศรีนครินทร์ให้อะไรครูบ้าง ให้ประสบการณ์การขายนะคะ ให้ลูกค้าที่น่ารักนะคะ ให้อะไรมากมายเลย เมื่อก่อนครูจะขายนะคะ ใกล้ๆบีควิกตรงนู้น เห็นสีส้มๆใช่ไหมคะ เออ นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Day สิบเจ็ด แล้วนะคะ คิดจะบินอย่าลืมดินที่เดินนะคะ มันตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอดีเลยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ของเรานะคะ หลายคนมีอดีตนะคะ แต่มักจะกล่าวโทษอดีตนะคะ ที่นำพาให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนนะคะ ครูเชื่อว่าเกือบทุกคนน่ะนะ มีอดีตที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ในเมื่อมันเป็นมาแล้วนะคะ ในเมื่อมันเป็นมาแล้วเราก็จงนะคะ สำนึกรู้คุณและเรียนรู้กับสิ่งที่เราได้ผ่านมันมาอ่ะสวัสดีคุณพัฒน์ครูแหม่มนะคะ คุณบุตรสราทิพย์นะคะ คุณกาญจนา ภาพครูชัดสัญญาณครูชัดนะคะ <laughs> นะคะทำไมครูสิตาถึงพามาที่นี่คะครูเองนะคะเป็นคนที่รักการขายมากครูเองอาชีพแรกนะคะที่ครู เริ่มทำตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็คือ ที่เป็นอาชีพของตัวเองนะ เสียบหมูปิ้งขายนะคะเสียบหมูปิ้งขายนะคะเก็บเงินนะคะมาก้อนหนึ่งแล้วก็เสียบหมูปิ้งขายนะคะตอนเรียนต่อนะคะตอนนั้นครูครูจบม หกนะคะแล้วครูก็เรียนต่อนะคะเรียนต่อเอ่อ ราชภัฏนครสวรรค์นะคะราชภัฏนครสวรรค์นะคะตอนเรียนต่อเนี่ยเรียนไม่จบหรอกค่ะนะคะจบแค่ม หกนะคะเทอมเดียวเท่านั้นนะคะที่บ้านก็น้ำท่วมนะคะแล้วก็ ไม่มีเงินที่จะเรียนต่อนะคะกู้เงินยืมเรียนนี่แหละนะคะแต่ว่าเราก็ไม่มีเงินที่จะไป ไปมหาลัยนะคะซึ่งตอนนั้นครูรับจ้างนะคะ รับจ้าง หมูปิ้งนะคะรับจ้าง ไม่ใช่รับจ้างสิเสียบหมูปิ้งขายเออนะคะไม่ได้รับจ้างใครเนี่ยทำตัวเองนี่แหละนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันได้เงินง่ายมันขายคล่องนะมันไปเร็วนะคะแล้วครูก็ขายของแบบนี้นะคะที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ หลังจากที่เราแต่งงานอายุสิบเก้านะคะอายุยี่สิบกว่าครูก็แต่งงานนะคะแล้วก็มาขายของที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะไม่เคยลืมเลยค่ะครูเป็นคนชอบเดินโลตัสครูเป็นเป็นคนชอบเดินตลาดสดครูเป็นคนชอบเดินสำเพ็งครูเป็นคนชอบเดินประตูน้ำครูเป็นคนนะใช้ชีวิตง่ายๆนะคะเพราะว่าตอนที่เราเกิดมาเราก็ไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวยนะคะเราเกิดมา บนครอบครัวที่ค่อนข้างจนค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นค่ะเราขวนขวายหาคำว่ารวยมาตลอดชีวิตเลยแต่เราก็ไม่เจอนะคะนี่เดินไปทั่วเลยนะครูสิตา อ่ะนะเราก็แสวงหาคำว่ารวยมาตลอดชีวิตเลยค่ะไม่มีใครบอกเราว่าทำอันนี้เราจะรวยนะคะแต่ว่าครูโชคดีครูเป็นคนนครสวรรค์ค่ะนครสวรรค์เนี่ยคนจีนก็จะค้าขายเยอะนะคะเราได้ยินประโยคเด็ดนะคะประโยคนึงนะคะซึ่งนะคะมีอาแปะ นะคะอาแปะนะคะได้พูดว่าค้าขายค้าขายรวยสุขอ่ะค้าขายรวยสุขอ่ะหลังจากนั้นครูก็เลยมีความเชื่อว่าการค้าขายจะรวยสุดค่ะจนครูนะคะได้ใช้ประสบการณ์การค้าขายมายาวนานกว่าสิบปีเริ่มต้นที่นี่เลยนะคะกับโลตัสศรีนครินทร์นะคะเป็นที่ที่ครูรักเป็นที่ที่ครูเดินห้างบ่อยที่สุดเลยนะคะเพราะว่า คิดถึงเขานะคะเพราะว่าเขาทำให้เรามีวันนี้ประสบการณ์จากวันนั้นทำให้ครูนะคะเจริญเติบโตมาเป็นวันนี้ค่ะไม่กล่าวโทษเลยนะคะทั้งล้มเหลวทั้งประสบความสำเร็จที่นี่นะคะมีทั้งน้ำตานะคะมีทั้งความสุขนะคะมีทั้งเสียงหัวเราะนะคะเมื่อก่อนตอนที่ครูขาย outdoor ตรงโน้นนะคะก็เวลาฝนตกนะคะน้ำจะท่วม นะคะแม่ค้าก็ต้องรีบหอบของกันนะคะเออหอบของออกนะคะเพื่อเพื่อจะต้องหลบน้ำฝนนะคะทุกวันก่อนจะตั้งร้านเมื่อก่อนนะคะครูก็จะมองท้องฟ้าประจำเลยว่าฝนมันตกจะตกไหมวะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขายที่มันเป็นแบบนี้เป็น outdoor นะคะเมื่อก่อนเราขายตรงเป็นเต็นท์นะคะ โทรไปพยากรณ์อากาศทุกวันเลยนะคะว่า วันนี้ฝนจะตกไหมโอเคไม่ตกตั้งร้านได้ปรากฏว่าจ่ายค่าที่ไปห้าร้อยบาทค่ะวันหนึ่งตอนนั้นนะคะห้าร้อยบาทจ่ายยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยฝนตก นะคะแล้วก็นะคะไม่ได้ขายเก็บนะคอพับคอตกกลับบ้านไปนะคะเหตุเกิดเพราะเราไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเราจึงมี mindset มีวิธีคิดมีการปล่อยจิตตั้งต้นที่ผิดตั้งแต่เริ่มเลยตอนขายของเมื่อก่อนนะคะจะบอกตัวเองว่า วันนี้จะมีลูกค้าไหมเออแต่มีความเชื่อนะว่าถ้าตัวเองมาร้านขายดีอะขัดแย้งไหมคะจิตตั้งต้นสับสนมากสั่งจักรวาลสับสนมาก วันนี้ จะขายได้ไหมแต่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนขายดีเออนะจะมีลูกค้าไหมอ่ะ แต่จิตตั้งต้นก็รู้ว่าขายดีนะคะจักรวาลในหัวเรามันตีกันมันส่งขึ้นสัญญาณสับสนค่ะว่าตกลงอยากขายดีหรือขายไม่ดีนะถ้าอยากขายดีก็คิดไปเลยลูกค้าจะเยอะคนจะเข้าร้านเยอะมากน่าจะยอดปังมากน่าจะเป้าแตกมากถ้าคิดอย่างนี้นะคะเมื่อสักสิบปีกว่าสงสัยแม่สร้างคฤหาสน์ไปแล้วลูกนะคะสร้างคฤหาสน์ไปแล้วนะคะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตั้งแต่ตอนขายของสงสัยสร้างคฤหาสน์ไปแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมารู้นะคะรู้ตอนไหนก็ทันนะคะเพราะว่าอย่างน้อยนะขอบคุณประสบการณ์ในอดีตของนะคะเจ๊ตาโลตัสศรีนครินทร์ค่ะใครคะแม่เองนะคะที่ทำให้เรามีวันนี้ค่ะประสบการณ์ขายของที่ผ่านมา ทุกอย่างในชีวิตของครูค่ะทำให้ครูประสบความสำเร็จด้านการขายอย่างรุนแรงมากเลยนะคะพูดเลยว่าเป็นคนที่ขายไม้จิ้มฟันนะคะอันละสามแสนก็ขายได้นะคะเพราะว่าเรามีความรักในการขายมีความศรัทธาในการขายและที่สำคัญค่ะเราไม่เคยลืมอดีตนะคะที่เขาสอนให้เป็นประสบการณ์ครูไม่กล่าวโทษอดีตค่ะหลายคนนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะโดนโปรแกรมจิตพิทะลุความรวยนะคุณต้องหยุดกล่าวโทษอดีตนะคะและคุณต้องตีค่าอดีตให้มีค่าให้ได้นั่นคือข้อที่หนึ่งค่ะถ้าคุณอยากจะทะลุความรวยค่ะที่ครูทะลุความรวยได้เมื่อก่อนครูนะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะแอบโกรธเจ้าที่เจ้าทางด้วยวันนี้ขายของไม่ดีก็โกรธเจ้าที่เจ้าทางไม่ไหว้ไม่ยกมือไหว้นะคะไม่ให้ไม่ให้ขายดีเลยเป็นคนดีนะคะเออแต่หลังจากที่เรารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเรารู้สึกซาบซึ้งใจในอดีตค่ะที่เขาสั่งสมประสบการณ์ให้เราได้เก่งและแกร่งขึ้น ครูหยุดกล่าวโทษอดีตค่ะแล้วครูกลับมาชื่นชมอดีตค่ะว่าเขาทำให้ครูเก่งมากเพียงใดนั่นคือข้อที่สองค่ะคุณต้องลุกขึ้นมาขอบคุณไม่ว่าคุณจะเคยเจอเหตุการณ์สถานการณ์คนรังแกบ้าง ครอบครัวคุณไม่อบอุ่นบ้าง เงินคุณไม่มีใช้บ้างแต่อย่างน้อยวันนี้ก็ทำให้คุณมีลมหายใจจนวันนี้หรือเปล่าคะ จริงปะ เออตีค่าอดีตให้มันบวกให้ได้ อืมพูดยังไงดีตอนเด็กๆนะคะมันก็มีอารมณ์ของเด็ก ที่เราอาจจะมีประสบการณ์ที่มันไม่ work ในอดีตนะคะ ครูเคยมีนะคะ แต่เราจะไม่เล่าถึงมันถ้ามันเจ็บปวดค่ะ เราให้อภัย และเราเข้าใจค่ะ และเรา ก็ต้องบอกตัวเองว่าตอนนี้เราสามารถกำหนดอนาคตตัวเองใหม่ได้เราไม่จำเป็นต้องเอาอดีตค่ะให้มันเหม็นเน่าแล้วเอาตัวเราเข้าไปร้องห่มร้องไห้เสียใจแล้วก็จมกับมันอยู่ตรงนั้นค่ะเช็ดน้ำตาค่ะแล้วลุกขึ้นมาค่ะไม่เป็นไรวันนั้นจบไปแล้วแต่วันนี้ฉันมีลมหายใจเพื่อเริ่มต้นใหม่นั่นคือสิ่งที่สามค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณ ไม่เอาอดีตมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนบางครั้งคุณก็หยุดค่ะถ้าคุณไม่เอาอดีตมาใช้เป็นพลังคุณจะหยุดโดยอัตโนมัติค่ะเพียงเพราะคุณเอาอดีตมาพูดว่า ทำอะไรก็ล้มเหลวพี่เคยประสบความสำเร็จพี่มีอดีตที่ไม่ work เลยครอบครัวพี่จนมากเลยมันทำให้คุณหมดพลังค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะสามารถตีพลังงานบวก คุณสามารถตีพลังงานบวกกับอดีตได้อดีตจะไม่มีผลในการฉุดรั้งชีวิตคุณค่ะอดีตจะไม่มีผลในการฉุดรั้งชีวิตคุณค่ะเท่ากับคุณปลดโซ่ตรวนโดยอัตโนมัติค่ะไม่มีใครเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติทำอะไรคุณได้ค่ะเมื่อคุณตีบวกค่ะนั่นคือการที่คุณให้น้ำทิพย์ชโลมใจกับตัวเองค่ะ อืมและเรารู้ว่าลมหายใจของเรามันหายใจเพื่อเราทุกวันค่ะ เรายังคงมีชีวิตอยู่บนลมหายใจ ที่มันเริ่มต้นใหม่ทุกวันพระอาทิตย์ก็ขึ้นทุกวันอีกไม่นานก็เช้าค่ะอดีตมันจบไปแล้วค่ะครูก็เคยเลิกกับสามีครูเคยมีชีวิตที่ลำบากครูเคยมีชีวิตที่ล้มเหลวค่ะครูเคยมีชีวิตที่เกือบโดนข่มขืนค่ะ แต่แล้วยังไงคะมันจบไปหมดแล้วนี่เหตุการณ์สถานการณ์เลวร้ายที่ครูเคยพูดมาเมื่อกี้มันจบไปหมดแล้วคุณนั่นแหละ อนุญาตจบหรือเปล่า คุณอนุญาตตัวเองจบเหตุการณ์สถานการณ์ในอดีตหรือไม่นั่นแล้วแต่คุณค่ะถ้าครูบอกคุณว่าการที่คุณเอาอดีตมาหลอกหลอนคุณมันจะทำให้คุณเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบที่เคยเกิดกับคุณในอดีตขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณจะกล้ารู้สึกกับมันต่อไหมคะ ถ้าครูบอกคุณว่า เหตุการณ์สถานการณ์ในอดีตทั้งหมดที่คุณกำลังพยายามหลอนตัวเองและถมน้ำลายใส่ตัวเองค่ะว่าฉันมันมีชีวิตไม่ดีพ่อแม่ฉันไม่รวยฉันแม่งจังกระบวยห่วยแตกฉันแม่งเคยถูกข่มขืนฉันแม่งเคยถูกอะไรต่ออะไรที่คุณพูดทั้งหมดค่ะ ยิ่งคุณพูดด้านลบมากเท่าไหร่คุณยิ่งจะนำพาให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะนี่คือกฎจักรวาลกฎวิทยาศาสตร์ค่ะอะไรที่เรารู้สึกเราดึงดูดทันทีอะไรที่เรารู้สึกเราดึงดูดทันทียิ่งเรารู้สึกเกินนะคะสิบเจ็ดวินาที มันเกิดสถานการณ์เกิดอนาคตขึ้นทันทีณบัดนาวค่ะ หนูต้องอนุญาตตัวเองจบค่ะด้วยการตีสถานการณ์บวกค่ะอะไรที่มันกระทบกระเทือนหัวใจเราบอกกับตัวเองเลยค่ะจับหน้าอกเราเบาๆเฮ้ยมันจบไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันจบไปแล้วเฮ้ยวันนี้ฉันคนใหม่ฉันคนใหม่ฉันคนใหม่ลมหายใจยังหายใจใหม่ๆให้กับฉันเลยคุณไม่เคยสูดดมอากาศของเมื่อวานค่ะแต่คุณสูดดมอากาศของปัจจุบันนี้ หัวใจคุณไม่ได้เต้นย้อนหลังให้กับคุณเมื่ออดีตค่ะแต่หัวใจคุณเต้นปัจจุบันให้กับคุณค่ะ ไม่มีใครทำร้ายเราค่ะเท่ากับเราทำร้ายตัวเราเองหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการนำพาเรื่องลบทั้งปวงหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการฟังคำพูดลบๆจากใครหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการฟังเรื่องราวลบๆหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการฟังข่าวลบๆหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการฟังเพลงลบๆค่ะ หยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วลูก ถ้าหนูอยากจะมีชีวิตที่ร่ำรวยค่ะแต่หนูไม่อนุญาตตัวเองตีบวกอดีตให้ได้ไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องราวลบๆใดๆค่ะอย่างน้อยมันทำให้เราเก่งและแกร่งขึ้นไม่มีคำว่าไม่ได้อะไรค่ะในประสบการณ์อันเลวร้ายคุณจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่คุณมองค่ะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทันโอเคป่ะอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อดีตการโอเคไหมดังนั้นเนี่ยนะคะครูมั่นใจว่าพรุ่งนี้วันนี้นะคะพวกเราหลายคนนะคะปลดล็อกแล้วหนูปลดล็อกจากอดีตหนูจะได้อะไรคะหนึ่งค่ะอนาคตสดใสรอหนูแช่แป้งค่ะ สองค่ะหนูจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวนะคะเริ่มดีขึ้นดีวันดีคืนดีคืนดีวันค่ะสามค่ะของขวัญชิ้นใหญ่ต่างๆที่หนูไม่เคยคาดคิดว่าหนูจะได้หนูจะได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจค่ะครูสิตาค่ะในวันที่ติดลบสิบล้านไม่มีเงินไม่มีใครสนับสนุนเลยค่ะก็เป็นแค่แม่ค้าโลตัสค่ะ แต่ในวันที่ครูนะคะรู้สึกถึงอดีต รู้สึกถึงชีวิตที่มันเปลี่ยนไปขอบคุณอดีตและหยุดเหตุการณ์เลวร้ายด้วยตัวครูเองค่ะคุณเชื่อหรือไม่คะหนึ่งเดือนครูสามารถมีรายได้หลักล้านสามเดือนครูปลดหนี้สิบล้านและห้าเดือนครูได้ของขวัญชิ้นใหญ่คือบ้านเงินสดค่ะ คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อค่ะเพราะ ใครก็ไม่รู้มาเล่าให้ครูคุณฟังแต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกได้ค่ะครูแค่คนธรรมดาคนหนึ่งค่ะไม่มีแต้มต่อทางสังคมไม่ได้มีสามีรวยไม่ได้จบการศึกษาสูงพ่อแม่อยู่ในชนชั้นวรรณะที่จนถึงโคตรจน แต่ครูขึ้นมาเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตนั้นมันง่ายมาก ครูขาถ้าหนูไม่อยากจะไป นึกถึงอดีตแล้วหนูไม่ขอบหนูไม่ขอบคุณอดีตแล้วหนูไม่ตีบวกอดีตเนี่ยได้ไหมคะคำตอบคือได้ค่ะแต่ช้าทำไมคะเพราะหนูไม่รู้เลยว่าอดีตมันตามหลอกหลอนหนูเปล่าหนูเคยฝันร้ายถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตไหมคะ ถ้าหนูเป็นคนหนึ่งที่เคยฝันร้ายถึงเหตุการณ์สถานการณ์ในอดีตที่เราเองไม่ได้อยากจะจำมันสิ่งที่หนูต้องทำค่ะเรียกสติแล้วกลับไปตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยฉันก็ยังมีชีวิตอยู่จนปัจจุบันนี้ เพื่อปลดโซ่ตรวนให้กับตัวเองค่ะหนูรู้ไหมว่าคอร์สการปลดล็อกอดีตเนี่ยหนูต้องจ่ายเงินนะคะมูลค่าเป็นแสนนะคะกว่าหนูจะปลดอดีตได้แต่วันนี้ครูสิตามาสอนฟรีค่ะการปลดอดีตจะทำให้หนูไปเร็วขึ้นการตีบวกกับอดีตจะทำให้หนูสปื๊ดสปาร์ตค่ะแปลว่าโคตรเร็วค่ะ การปลดอดีตจะทำให้หนูเจอเรื่องราวข่าวดีอย่างอัศจรรย์ใจการปลดอดีตจะทำให้หนูมีชีวิตใหม่อย่างโคตรสบายตลอดกาลค่ะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะแต่ครูสิตารอดแล้วมานั่งบอกทุกคนค่ะนะว่าวันนี้ครู confirm ค่ะเนี่ยสาบานเลยนะคะว่าครูเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะและครูรอดพ้นด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆนะหากครูโกหกขอให้ครูตายในวันพรุ่งนี้ค่ะหากจริงขอให้ครูช่วยเหลือผู้คนนับล้านล้านคนค่ะ อืมโอเคไหม โอเคไหมดังนั้นเราทุกคนไม่มีหน้าที่นะคะไปกล่าวโทษอดีตแต่เราทุกคนมีหน้าที่เอาโซ่ออกค่ะ โซ่ที่มันหนักไม่รู้กี่เส้นนะคะคุณจะมีอดีตกับเรื่องอะไรบ้างเรื่องราวครอบครัวบ้างล่ะเรื่องราวความรักบ้างล่ะเรื่องราวการงานบ้างล่ะเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคุณในการล้มเหลวบ้างล่ะคุณต้องปลดมันออกทุกเส้นค่ะ ด้วยการนึกถึงเหตุการณ์สถานการณ์นั้นแล้วตีบวกกับมันค่ะนึกถึงเหตุการณ์สถานการณ์นั้นแล้วคิดว่าโอเค สมมตินะคะของครูครูเคยเคยเกือบ ถูกข่มขืนค่ะสิ่งที่ครูทำครูกลับไปตรงอดีตทั้งๆที่ครูไม่ได้อยากนึกค่ะแต่ครูกลับไปแล้วครูจะบอกตัวเองว่าอย่างน้อยวันนี้กูรอดมาเว้ยกูไม่ได้โดน หรือถ้าสมมติถ้าครูโดนข่มขืนครูก็จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรมันจบไปแล้วเว้ยอย่างน้อยวันนี้กูก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วกูก็ประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้เว้ย ครอบครัวที่เคยแตกบ้านแตกสลายขาดครูจะตีบวกกับเหตุการณ์นั้นอย่างไรคะครูจะบอกตัวเองว่าอย่างน้อยวันนี้ฉันทำหน้าที่แม่ ในการรับผิดชอบชีวิตครอบครัวฉันได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างน้อยวันนี้ฉันยังลุกขึ้นมามีลมหายใจเพื่อไปต่อในเรื่องราวดีๆอย่างน้อยฉันตอนนี้ฉันคืออภิชาตบุตรให้กับพ่อแม่ค่ะ ในวันที่ครูพูดตอนที่ครูปลดล็อกแรกๆครูได้อะไรหรือยังคะยังค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำค่ะครูปลดล็อกล็อกโซ่ตรวนพันธนาการที่มันทุกเรื่องในชีวิตครูแล้วครูเบาในหัวใจครูค่ะปรากฏค่ะว่ามันวิ่งฉิวมากเลยค่ะมันติด มันติด speed to ทีโล smoke มันสปื๊ดสปาร์ตมากค่ะชีวิตมันเปลี่ยนเร็วมากเฮ้ยถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่เด็กนะกูไม่จำแม่งหรอกอดีตอะถูกป่ะเราก็เคลียร์ตั้งแต่เด็กบทเรียนมันไม่มีสอนในโรงเรียนไง ครูสิตาถึงมานั่งสอนเรา โอเคไหมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตหนูหนูไม่ได้เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายคนแรกของโลกค่ะทุกคนเคยเจอแต่ใครที่จะไขกุญแจโซ่ที่คอออกได้ก่อนกันคนนั้น winner ลูกถ้าหนูอยากเป็นผู้ชนะค่ะปลดโซ่ออกจากคอตัวเองซะไม่มีใครปลดให้เราได้กุญแจดอกนั้นคุณคือคนที่ต้องไขเองและนี่คือมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตทะลุความรวยกับครูสิตาค่ะการันตีว่าเราไม่ได้ได้แค่เงินแน่นอนค่ะชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนี่คือคลิปฟรีที่ครูจงใจสร้างจงใจสอนค่ะใครได้ดูโชคดีแน่นอนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะสามารถไปขอคลิปนะคะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งเพื่อเรียนเปลี่ยนวิธีคิดว่าครูสิตาทำไมคิดอย่างนี้แล้วครูสิตามีเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกตั้งแต่สิบติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาททำไมครูสิตาทำได้ต้องเรียนเลเวลหนึ่งค่ะเรียนเลเวลหนึ่งเรียนเลเวลสองเรียนแล้วทำค่ะ เรียนแล้วไม่เชื่อมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะเชื่อแล้วไม่ทำมีค่าเท่ากับศูนย์ศูนย์ค่ะ ทำแล้วโคตรเชื่อมีค่าเท่ากับจะเอาเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วแต่เราค่ะชีวิตเป็นของเราย้ำอีกครั้งนะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะแต่ตอนนี้ครูรอดแล้วจึงมานั่งสอนฟรีให้กับพวกเราทุกคนด้วยหัวใจแห่งความปีติสุขฟ้าก็รู้ดินก็รู้นะคะดังนั้นเนี่ยเรียนฟรีได้ผลค่อยลงคอร์สแคมป์สัมมนากับครูสิตานะคะถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลกรุณาอย่าลงทุกคอร์สเลย ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ love you มากๆเลยนะคะย้อนดูให้ครบยี่สิบวันถึงจบโปรแกรมจิตยี่สิบเอ็ดวันแล้วถ้าเรายังทะลุล้านไม่ได้ต้องดูใหม่นะคะ love you ค่ะอย่าลืมหางานที่รวยได้นะ love you ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ